นี่แหละครับพี่น้องสระว่ายน้ำได้ประมาณนี้นะครับผม ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับผมผู้รับเหมาจอมโกงของเรา ตัวหนาตัวหลัง แต่เป็นซาไว้แหละเป็นโดมไปครับผม ล่าสุดตัวสร้างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินนะครับผม สวัสดีตอนเก้าโมงครึ่งนะครับพี่น้องนะครับเก้าโมงครึ่งนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับ ตอนเช้าๆครับผมแดดอ่อนๆ เกือบเกือบจะแก่ครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศพี่น้องนะ เป็นครึมๆนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ทีมช่างกำแพงนะครับผมกำลัง ก่อกำแพงต่อนะครับผมกำลังเข่าแบบพี่น้องมันดีที่เข่าแบบจับระดับน้ำนะครับ
ต้นสูงต้นต่ำ เดี๋ยวเขากลายขึ้นมาอยู่แล้ว
เนี่ย จะใส่ไปหนึ่งสองสามสี่สี่ใส่สี่ช่องนะครับผมนะครับช่างป่องเหมือนเดิมนะครับ ช่างป่อง
กลายเสาขึ้นมา
กำลังจับระดับน้ำครับพี่น้องนะครับ
สามนิ้วสามนิ้ว พอดี พอดีจังไดมันมันเยี่ยมเยี่ยมนอกอยู่แล้วมันกินมันบังกันอยู่แล้ว
เพราะได้อันนั้นไล่พี่น้องเพราะว่า เป็นเขาแบบแล้วก็เฮาสม สมโม่ปูนนี่พี่น้องนะครับนี่ครับเราสมโม่ปูนนะครับ แล้วก็เอาใส่นี่ไปเทใส่ครับผม นะครับ
บ่ได้บ่ได้ ถ้าซ้ำหัวเสานี่พอดีอยู่นี่
ทางเขาคาเฟ่พี่น้องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม โอ้แบบดีเลยครับพี่น้องมันตกมาเลยฝนมาเลยครับ ทางเขาแล้วๆสบายนะครับเนาะ ทางเข้าเสร็จแล้วสบายนะครับ ตอนนี้เราทีมงานเรากำลัง พักผ่อนอีกมือนึงพี่น้องนะครับเตรียมตัวเดินทางพรุ่งนี้นะครับผมไปที่ขอนแก่นนะพี่น้องกะทิผ้ากันตากชุดนี่ครับผมว่าเดี๋ยวเอามาใส่พี่น้องนะวันนะครับ ผู้รับเหมาผู้เก่าเพิ่นเฮ็ดทีมงานไปนะครับ ทีมงานแล้วก็ไม่ทำเมื่อวานรถปูนมากก็เดี๋ยวเอามาใส่อย่างนี้ครับพี่น้องนะ กดมาใส่ตรงนี้นะครับผม ปัด เสร็จไปแล้วนะครับผม โอเคไปแล้วนะพี่น้อง ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาจอบโกง เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คิดผิดแล้วนะพี่น้องเนาะ บอสเอาจริงนะครับ บอสเอาจริง กำลังรวบรวมหลักฐานนะครับผมติดคุกหัวโตแน่นอน นี่พี่น้องนะนี่นี่นี่ข้างเขา ครับเห็นก้อนแล้วก็เทกำแพงก้อนหอยมันสุดหันก้อนพี่น้องก็ทีเดียวป้าทำเก็บเก็บงานด้านข้างครับผมเอารถไถไถดีๆเห็นเป็นร่องน้ำครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้ก็คือทำแบบดีนะครับมองที่มองน้ำลงครับพี่น้องนะครับเทสลบตรงน้ำลงนะครับนะครับ เทสลบอย่างดีเลยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องผู้รับเหมา มาแฉนะครับผู้รับเหมาจอมโกงว่าเพิ่นเฮ็ดหยังไว้เนี่ยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหลายจุดแห้งครับพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่านั่นเด้เพิ่นหนีแล้วมาแฉเด้ รอเพิ่นมา พอได้ให้เพิ่นเอ่อแก้ไขบงนี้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 แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเอาเพิ่นหนีเลยครับพี่น้องนะครับ นะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ผู้รับเหมา จอมโกงต้องใช้คำว่าจอมโกงนะพี่น้องแม่นบ่นะครับ ในเมื่อทำดีแล้วบ่เห็นความดีของเพิ่น ก็จง เตรียมตัวรับกรรมนะครับเตรียมตัวรับกรรมไปเลยนะครับผู้รับเหมานะครับ ผู้รับเหมาผู้ดีก็ดีไปนะครับพี่น้องนะครับผู้เฮ็ดดีก็ขอให้รักษาความดีไว้นะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้คาเฟ่เราเปิดแล้วนะครับคาเฟ่เปิดแล้วนะครับผม กำลังกินข้าวพี่น้องนะครับทีมงานบริต้าเก๋คุงบีบีนะครับ กำลังกินข้าวนะครับ เป็นห่อนๆอบอ้าวๆเลยพี่น้องเรียกว่าเอาเอาเห็ดปวก เอาเห็ดปวกเอาเห็ดปวก คือขึมๆเลยพี่น้องนะผมคือขึมๆเป็นแดดแดดเหลี่ยมๆจังเลยล่ะ แดดเหลี่ยมๆนี่ไหมปองแดดเหลี่ยมๆตาคือจังแดดฝนนี่แหละคือ <laughs> นี่คือจังแดดฝนนี่แหละ ตัวบรอดบัดนี้ทางเข้าเขาแล้วแล้วสบาย
ไปแล้วฝนมาสั่น
บ่
จะนำมันงูมาเหมือน
โอ้ บ่ขึ้นโตกับข้าวดึงขึ้น
นี่บ่ล่ะไปแล้วว่าสั่นมื้ออื่นมื้อคืนจักมาแต่หึง เอาที่เหรอ
เมียน
มันก็มาน้ำมัน หัวลมออกก็สิว่ามันบ่มามีฝนมา
เมียน
ก็มาโปรยปลายมาน้ำ
อันนี้ไม่ได้ผ่านผู้รับเหมาได้พี่น้องนี่อันนี้ทำเองนะครับ ไม่ได้ผ่านผู้รับเหมาเพราะว่าเอาแต่ค่าแรงซื้อๆแล้วก็
เอาหัวนั่นล่ะ
เอาแต่ค่าแรงต่อช่องนะครับผมแล้วก็อิฐหินปูนไส้บอสแพลออกนะครับผมเอาแบบนี้พี่น้องนะไม่ผ่านผู้รับเหมาคืออุ่นใจได้นะครับผม ไม่มีคำว่าโกงแน่นอนครับพี่น้องนะครับผม เอาแต่ค่าแรงต่อช่องนะครับแล้วก็อะไรของเราเองนะครับผมต่อไปก็จะเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องครับผมต่อไปก็เทสแบบนี้แหละครับพี่น้อง จะแบบสูงสองชั้นก็ได้เดี๋ยวผมไปอัปเดตให้เบิ่งครับผมว่าสองชั้นมันสีสวยแบบใดครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับผมเป็นฝีมือของช่างป่องเหมือนเดิมนะครับผม เออห้อยใส่ละจีถ่ายออกของแพงเลย ว่าถ้าเราจะทำแบบนี้โอเคไหมสินะงาม
นี่ว่า
นะครับ
หัวพอดีปั๊บกับหัวตัวนี้
หันเขาอยากได้แข็งแรงเขาก็เล็กไงนะครับพี่น้องบ่ต้องว่าบ่ต้องมาว่ากินหน่อยกินหลายนะครับผมนี่ครับ แม่มาสร้างจะว่าเขาอยากได้แข็งแรงเขาก็เล็กไงทนพร้อมเพราะว่าของเขาเองแม่นบ่
ก็แล้วก็แล้วแต่เจ้าของ
แม่นแล้วแต่ก็ของเองเพราะว่า สร้างเพิ่นนี่บ่เอาแต่ค่าแรงต่อช่องครับพี่น้องนะครับผม อะไรของเรานะครับฮะ
ที่ก็จัดให้แม่นบ่
แม่นแต่ว่าช่วงตัวนี้เขาโอเคทุกคนเขาก็ที่ที่ห่างไปเนาะแม่นบ่เล็กหนาไปช่วงไหนมันเป็นตันนั้นเขาก็เล็กหนาครับพี่น้องนะครับผมไม่มีปัญหานะครับผม นะครับ
มีปัญหาแต่ฝนตก
แม่นอยู่
ปัญหามีแท้คันฝนตก
คนออกมาพ้นกับไม้ไปแล้วพี่น้องนะครับถือว่าบอสบอสอะไรแล้วพี่น้องโอ้ไปแล้วครับผม โกงไปแล้วนะครับผมตัวนี้ก็โครงการกำแพงนี่ก็ เอาไปหลายเลยพี่น้องโครงการกำแพงโกงนี่หลายอย่างนะครับผม กำแพงที่ขอนแก่นก็มาขนเอาของอยู่นี่ไปเฮ็ดผุ่นนะครับ ขนเอากำแพงตัวนี้ไปนู่นนะครับผม ตัวนายครับ บ้านที่ขอนแก่นกะตอนนี้ก็หยุดไปก่อนนะครับผม หยุดไปก่อน บอกมาละ บอกมาละเป็นจะสร้างแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ เฮ็ดดีที่แรกเฮ็ดดีดีเฮ็ดแรกที่แรกนะครับ ที่แรกก็มีมีผลงานนี่ครับพี่น้องผลงานเพิ่นนะครับ เฮ็ดคาเฟ่ออกมาดีเฮ็ดห้องน้ำออกมาดีนะครับผมมันมาออกไล่ มาออกลายช่วงทำสระว่ายน้ำครับผมสงสัยเห็นเงินนะครับ ตาสวดเมียเมียหลายคือ สงสัยเมียเยอะนะครับ เอฟ ซี ว่าเพิ่นเอาไปออกรถมาแม่นนี่พี่น้องรถเพิ่นมาได้ออกนะครับ ช่างผู้รับเหมาคนนั้นไม่มีรถเป็นของตัวเองนะครับรถที่ป้ายแดงคือรถเช่ามานะครับผม ช่างน้อยเพิ่งรู้นะครับผมรถเพิ่นเช่ามา สองคันสามคันเพื่อว่าเช่ามาครับว่าเอาหนาครับพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ราคานี่มันหัวเพิ่นเฮ็ดมันแม่นว่ามาแสตอนเพิ่นออกเด้ มันหัวแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นกลับบ้านตอนเพิ่นมาว่าสิแจ้งเพิ่นว่ามันหัวเด้อเพิ่นก็เลยบ่มาครับพี่น้องนะครับก็เลยไม่ได้แจ้งนะครับผม หลังคามันรั่วนะครับผม มันแม่นว่าเพิ่นหนีแล้วมาแฉเพิ่นบ่แม่นเด้ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นไปขอนแก่นถ้ามันแท้เพิ่นบ่ไปขอนแก่นเพิ่นรับงานไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับพี่น้องนะครับผม ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับผม ก็ช่าง ช่างที่อันที่เพิ่นโกงเงินไปที่พี่น้องบอกผมนะครับเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ นะครับผม หูนะครับว่าเพิ่นอยู่ไสนะครับรู้นะครับว่าอยู่ไหนนะครับผมรู้ อันนี้คือกันพี่น้องอันนี้อันนี้ก็ใช่นะนี่นี่นี่ ป้าป่านี่ บอกว่าทำชั่วคราวก่อนนี่ ปกติมันจะขุดเจาะลงในปูนนะครับผมนี่ป้าป่า เจาะลงในปูนนะครับอันนี้เฮ็ดไปว่าชั่วคราวจะซื้อไปมานี้นะครับหนีหายไปเลยนะครับผม นะครับผมปกติจะไม่เป็นแบบนี้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดชั่วคราว ชั่วคราวไปชั่วคราวมานี้เลยนะครับ มาแชร์เดี๋ยวผมพามาแชร์นะครับผู้รับเหมาจอมโกงนะครับผม โมเมนว่าเพิ่นหนีหรอมาแชร์เด้ เพราะว่าตอนที่คุยกันเพิ่นว่าเฮ็ดชั่วคราวซื่อๆนะครับผมนะครับ นี่ปกติจะปาดเป็นร่องก็จะเอาลงในนี้เพิ่นว่านะครับผม นี่ครับ ตอนนี้หนีแล้วพี่น้องนะครับ มาทันแล้วพี่น้องมาทันแล้วเตรียมตัวรับกรรมได้เลยนะครับตอนนี้ ช่างผู้รับเหมาจอมโกงนะครับ ย้ำได้หลายเทียพี่น้องย้ำได้หลายเทีย เอฟ ซี ก็สิหูอยู่แต่ว่าผู้ใดนะครับผม ตอนทางนี้ก็ ทีมงานตากชุดนะครับผมหลังจากผ่านพายุฝนมาหลายมือพี่น้องนะครับ ตากคนตากแล้วก็สิได้ลุยงานต่อนะครับพี่น้องเนาะ ลุยงานต่อนะครับ ลุยงานต่อลุยงานต่อ นะครับไปดูด้านนู้นก่อน นี่แหละครับพี่น้อง สระว่ายน้ำได้ประมาณนี้นะครับผม ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับผมผู้รับเหมาจอมโกงของเรา ตัวหนาตัวหลัง แต่เป็นซาไว้และเป็นโดมไปครับผม ล่าสุดตัวสร้างนะครับโกหกช่างนะครับให้ ให้สร้างออกก่อนนะครับพี่น้องให้ช่างออกก่อนนะครับซื้อปูนซื้อหยังมาเฮ็ดก่อนพี่น้องแล้ว ครับผม นี่คือปูน ปูนของช่างนะครับผมนี่ปูนของช่างนะครับผม นี่ครับ ปูนสร้างพี่น้องปูนสร้าง ประเทศมาเพิ่นก็บ่ได้เงินพี่น้องนะครับ ปูนช่างชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่พี่น้องชุดใหม่ชุดที่เพิ่นตัวเขามาวังที่ผมถ่ายเบิ่งนะครับผม พอทำงานสองวันสามวันเนี่ยพี่น้องเนาะ มาทำงานสามวันนะครับ เพิ่นโอนไปครับบ่เบิกเอาเงินบ่บ่เงินเลยเพิ่นเพิ่นก็บ่มาแล้วครับพี่น้องมัน เพิ่นได้เฮ็ดคล้ายๆว่า ตัวสร้างนี่มาเฮ็ดประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็บ่จ่ายเงินเขาเขาก็สิหนีก็ตัวสร้างชุดใหม่มาจังซี่นะพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้รับเหมาจอมโกงนี่ ตัวหน้าตัวหลัง ตอนนี้ช่างทาสีบ้านมาแล้วนะครับช่างทาสีบ้านนะครับ ช่างทาสีบ้านมาแล้วกำลัง อ่ากำลัง ตี ตีนั่งร้านไหมครับพี่น้องตอนนี้นะครับผม นี่ก็ได้ทำความสะอาดออกหมดแล้วนะครับ ทำความสะอาดออกหมดแล้วครับพี่น้องนะครับ ตัวชุดนั่นตัวชุดนี้มานะครับ พอเขาเบิกเงินมาให้เขาก็คือจ้างสร้าง ที่ขนของนี้นั่งขึ้นนะพี่น้องเห็นป่ะ สร้างเขาเบิกเงิน บอกเงินให้เขาเขาก็บอกมาเห็นงานเขาเบิกเงินซื้อกับเขานะครับ เขาบอกมาเห็นมาเห็นงานแล้ว นี่ช่างเก็บสีนะครับช่างเก็บสีบ้านใหญ่ครับนี่ไม่เป็นปัญหาพี่น้องอันนี้เป็นบ้านใหญ่ เป็นบ้านของเป็นบริษัทระดับประเทศนะครับผมคุณใจพี่น้องไม่มีปัญหาครับผม กำลังเป็นรูปเป็นร่างกำลังทาสีนะครับตอนนี้กำลังทาสีบัวครับผม เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม อันนี้สบายใจเด้อไดเดอร์ เอฟ ซี ครับผมสบายใจได้เลยนะครับ สบายใจได้เลยนะครับผม ถ้ามาเสียพลเมาจอมโกงเสือพี่น้องนะครับหลายอย่างพี่น้องหลายอย่างอยู่ เงิน เงินเส้นไว้ในร้านกับเขาก็บ่ให้เพิ่นนี่พี่น้อง ไอ้สร้างผู้รับเหมาจอมโกงนี่ ไปเส้นกับเขาไว้กะนี่หายเลยนะครับผม ช่างคนแรกๆพี่น้องจื้อจำได้ปะ ช่างแรกๆที่ทำกำแพง กำแพงกำแพงแทงใจกำแพงกั้นเขตแดนนะพี่น้อง ผู้ใหญ่ที่เหลี่ยมลงไฟนะครับผมนั่นแหละ แล้วก็บ่ได้เงินด้วยกันนะพี่น้องกัน ก็โกงเข้าเหมือนกันนะครับเขาก็เลยไม่มาทำงานนะครับผมผมก็ว่าอยู่ ช่างที่เข้ามาหลายๆช่างทำไมโอ้แม่เตี้ยมาจากไหนแม่เตี้ย เตี้ยเขาพูดลุงเขาก็บ้าวะ โกงเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็บ่มาพี่น้องบัดนี้นะครับเนาะ ผมก็แปลกใจอยู่ทำไมช่างเอามาบ่อยจังนะครับผม ผู้รับเหมานะครับ คือมาหลายสร้างพอพอมาถึงบางอ้อแล้วก็พอได้รู้ความจริงคือจังซี่แหละพี่น้อง เฮ็ดงานไปบ่จ่ายเงินเขาเขาก็บ่มาเฮ็ดนะครับ เป็นจังซี่ตัว ผู้ใหญ่จอมโกงนี่ เล่นกับใครไปเล่นจะมาเล่นกับผู้ใหญ่บ้านบ่ โอ้ยเจ้าเล่นผิดคนแล้ว นะครับเล่นกับใครไปเล่น มาเล่นกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เล่นผิดคนแล้วนะครับถ้าเจ้าเฮ็ดงานได้ดีบ่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะบอกสู้ฟังครับผม ถ้าช่างผู้รับเหมานะถ้าทำงานดีๆนะผม ที่คุยคุยกับไว้กับบอลอ่ะหลายอย่างนะครับที่ได้เฮ็ดหนึ่ง โดมเก็บเสียงกำแพงตรงสิบสามไร่แล้วก็กำแพงด้านนี้คือรอบหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีโกดังนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างติดตามมา เงินแล้วก็เงินแล้วก็เงินทั้งนั้นนะครับผมแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็นนะครับผมนะครับ เทวดาฟ้าดินมันเห็นถีบคนคนบดีนี้จาก ทีมงานเฮานะครับผมถีบออกทันทีนะครับผม นะครับ เป็นตะนายเนาะ เห็นเงินหลายตาโตบ่ตอนนี้หูอยู่ ตอนนี้หูอยู่ว่าเพิ่นอยู่ไสนะครับผมคอนโดเพิ่นก็อยู่กรุงเทพแล้วพี่น้องคอนโดเพิ่น นะครับ คอนโดเพิ่นอยู่กรุงเทพอยู่ชั้นเก้านะครับ ช่างน้อยรู้อยู่ว่าอยู่คอนโดไหนแต่ว่าช่างน้อยอุบไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรวบรวมหลักฐานนะครับ คอนโดอยู่กรุงเทพห้องเพิ่นอยู่ชั้นเก้านะครับ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับไม่ได้บอกผู้ใดแล้วก็เมียเพิ่นน่ะเฮ็ดงาน เฮ็ดงานน่าจะทำงานเป็นหมอนวดนะครับผมนะครับ ตอนนี้ที่ผมสืบมาได้นะครับเพิ่นอยู่ขอนแก่นพี่น้องตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านใดเห็นนะครับ รายงานนะครับเด้อนะครับผมเป็นหูเป็นตาให้นั่นเนี่ย ตอนนี้เพิ่นอยู่ขอนแก่นนะครับตอนนี้นะครับผมได้ยินข่าวว่ารับงานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผม
รถตำรวจ
รับงานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับอยู่ที่อุบลก็ได้ยินข่าวว่าก็รับงานกันพี่น้องแต่ว่าตอนนี้บอลเพิ่นยกเลิกกันแล้วนะครับได้ยินข่าวนะครับผม อุบลก็รับนะครับ อยู่กรุงเทพก็รับเป็นงานต่อเติมภายในครับพี่น้อง ต่อไปก็ถือว่าได้งานแล้วพี่น้องมันต่อไปนี้นะครับตัดปัญจัดทางนะครับ ตัดทางเขา
ไปบ่ได้ที่เลย
โอ้ฮะ
ไปบ่ได้
โอ้ยมึงยืนแล้วเนาะ
ยืนที่เก่านั่นละ
โอ้ยืนได้ให้เขาแต่ว่าบ่งาน
ยืนได้อยึด เออ
<laughs> บ่ได้กันนอนตัวตี แกใครพี่น้องพาพี่น้องมา อัปเดตเสือเลยพี่น้อง เป็นตาในบ่บ่บอกก็บ่ได้ที่แรกเฮ็ดดีที่บอกให้ปังที่แรกเฮ็ดดี เฮ็ดคาเฟ่ออกมาเป๊ะๆให้เขาหน้าไว้เป๊ะ
เมื่อที่
เออเอาไปมาออกไล่สัมโอ้ย
แต่ละขั้นดังมาก
ว่าให้แม่นเราเฮ็ดดีบ่บ่อึดเราเฮ็ด หนึ่งแน่โกดังแน่เก็บเสียงแน่แล้วเรา แต่ว่าก็ดีกันละ เขาจะออกไล่ก่อนเห็นแล้ว
เราออกไล่เยอะที
เออ
เอาไปดูมาโดนเนาะมันก็เฒ่าแล้วก็เสียแล้วต้องออกมีไล่เนาะ
โอ้บ่มีไล่แม่นบ่
ก็เสียก็มีไล่ตัว
<laughs> ครับพี่น้อง
เกิดมาโดนแล้วก็ต้อง อืม ฮะ
ครับผม มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องพาอัปเดตเบิ่ง จุด ที่เพิ่น
เอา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 
เพิ่นเหมาเพิ่นเฮ็ดอันหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิออกมาเรื่อยๆพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวเขามาติดตามรับชม
ยินบ่ เอา เอฟ ซี มาจ้างรถเฮ็ดกำแพงนั่นเลย
<laughs>
แต่จุดนี้ปีนึงที่แล้วว่าที่
เงียน ห้วย จนนี้สบายเนาะเพราะว่าบ่ได้ผ่านผู้รับเหมาพี่น้องนะครับเอาแต่ค่าแรงนะครับผมไม่สบายมันมีคำว่าโกงพี่น้องนะครับ
ดีแล้ว บอ
ไม่คิดว่ามีคำว่ากินหน่อยกินหลายความถ้าเราอยากได้เหล็กใหญ่แล้วก็เอาเหล็กใหญ่ถ้าเราอยากได้หนาแล้วก็เพิ่มปูนเอง
เขาเขาเขาก็ถามเขาอยู่ว่าปูนนั่นว่าอยากอยากได้เข้มหรือจางหรือมาตรฐานหรือจำใดได้เบิด
แมนครับ แต่ว่าช่วงช่วงนี้มันบ่ค่อยนั่นน้ำบ่ค่อยไหลก็สิธรรมดาปกติครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนู้น ช่วงเขาโค้ง ไอ้ทงหน้าครับไอ้ พื้นที่ที่อันพื้นที่อันของพอกันนะครับผม แต่ว่าสิเน้นเหล็กครับพี่น้องนะครับเพราะมันเป็นช่วงน้ำลงไปนะครับผม จะเน้นเหล็กนะครับผมเทคานดีๆเอาครับพี่น้องนะครับผม นะครับ
มันโหลดบอกมันโหลด
โอเคครับผมก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี เด้อที่เขามาติดตามรับชม support ช่องช่างน้อยพาเพลินสามหมื่นกว่า sub ตอนนี้
เลี้ยง
เพจครบหนึ่งหมื่นเปิดสร้างได้ได้แล้วนะครับผมขอบคุณได้หลายเด
นี่บ่ นี่บ่สร้างห้น่อย
อฮะ
เลี้ยงกำแพงมาย่านย่านจะขนอย่างเดียว
สร้างว่ายังเฮ็ดกำแพงมายานพี่น้องยานตะฝนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่พันเฮ็ดมาทั้งหมดเฮ็ดซีซองกันว่าเอิญเพราะจะเบิกเงินก็เบิกไปได้แค่ซีซองครับผมนะครับได้แต่ค่าแรงใช่ไหมช่างป่อง ไม่มีคำว่าโกงใช่ไหม
บ่
ไม่เหมือนไม่เหมือนผู้รับเหมาใช่ไหม <laughs> เมียนำสั่งพี่น้องโอเคครับผมเอาโน่หัววันนะพี่น้องนะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีเป็นไส้สวัสดีครับ